ให้เกียรติต่อผู้รู้นะครับ ให้เกียรติต่อผู้รู้แต่ไม่เกินเลยเพราะอะไรเพราะผู้รู้ครูบาอาจารย์เนี่ย ก็คือ มนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะถูก ซึ่งอาจจะผิด แต่สิ่งที่เป็นความถูกต้องของพวกเขาเนี่ย มันมากกว่าความผิด โดยเฉพาะผู้รู้ซุนนะห์ ที่เผยแพร่ในเรื่องของแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามว่าผู้รู้เหล่านี้เนี่ยผิดไหมบางครั้งก็ผิดนะครับมีบางเรื่องมีบางมัสอะละห์ ที่อาจจะวินิจฉัย นะครับที่อาจจะอ่านได้ข้อมูลมาอย่างไม่ไม่ครบถ้วนยังไม่ถูกต้องเขาก็ตัดสินเขาก็วินิจฉัยเขาก็ตอบปัญหาด้วยกับข้อมูลด้วยกับความรู้ที่เขามีเขาอาจจะผิด แต่หน้าที่ของเราคืออะไรสิ่งใดก็ตามที่เป็นความถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องนำมาสู่การปฏิบัติ สิ่งใดก็ตามที่ผู้รู้กล่าว และเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หน้าที่ของเราก็คือ ไม่นำสิ่งนั้นมาสู่การปฏิบัติและปฏิบัติในสิ่งที่เราได้รับหลักฐานที่ถูกต้อง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปดูถูก ว่าถ้าผู้รู้คนนี้อาจารย์คนนี้พูดผิดในเรื่องนี้แล้วก็ฉันจะไม่ฟังไม่ใช่ หลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องหลายราวเขาพูดถูก แต่เขาอาจจะผิดเพียงแค่เรื่องสองเรื่อง แต่เราจะต้องให้เกียรติ นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยเท่าที่เห็นในยุคสมัยปัจจุบันพี่น้องที่รักทั้งหลาย ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับจนกระทั่งทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นอุลามะกันหมดเลย เอาพี่น้องเข้าไปใน Facebook บางทีครูบาอาจารย์เขา เขาเห็นไม่ตรงกัน ไอ้ลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนเนี่ยก็คอมเมนต์ก็ใส่จนกระทั่งทุกคนเนี่ยอันเลมหมดเลย จนกระทั่งกล่าวหาจนกระทั่งประนาม จนกระทั่งดูแคลนนะครับบรรดาผู้รู้บรรดาครูบาอาจารย์ แล้วถามว่าถ้าเราเอาเรื่องนี้เนี่ยเป็นหลัก ตกลงผู้รู้ทุกคนเนี่ยผิดหมดเลย ฟังไม่ได้เลยเพราะฝ่ายนี้ก็ว่าคนนี้ผิดฝ่ายนี้ก็ว่าอีกฝ่ายผิดตกลงแล้วเราจะไปเรียนศาสนาจากใครล่ะใช่ไหม เพราะนั้นเราจะต้องเป็นกลุ่มสายกลาง ที่ไม่ดูแคลนผู้รู้หรือไม่ ให้เกียรติต่อผู้รู้จนกระทั่งเกินเลยนะครับ มนุษย์ เป็นผู้ที่มีความผิด ในหลักความเชื่อหลักอากีดะห์ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยนะครับ ท่านอิหม่ามอัตตอฮาวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าวะอุลามะอุสซะลัฟ บรรดาผู้รู้ ที่นำแนวทางของบรรดาบรรพชนมาสู่การสอน บรรดาครูบาอาจารย์ที่เรียนรู้ในเรื่องของซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาสอนเนี่ย มินัสซาบิกีน จากบรรดาผู้รู้ในยุคสมัยอดีต ไม่ว่าจะเป็นท่านอิหม่ามต่างๆอิหม่ามมาลิก อิหม่ามอบูฮานีฟะห์ อิหม่ามอัชชาฟีอิหม่ามอะห์มัด บรรดาผู้รู้ในยุคสมัยอดีตเนี่ยนะครับเป็นบุคคลผู้ที่เราจะต้องให้เกียรติ วะมิมวะมัมบะดะฮุมมินัตตาบิอีนและบรรดาผู้รู้ที่มาในยุคหลัง ซอฮาบะห์เราจะต้องให้เกียรติ บรรดาตาบิอีนบรรดาผู้รู้ที่แนวที่เผยแพร่ศาสนาตามแนวทางถูกต้องเป็นผู้ที่เราจะต้องให้เกียรติ อะห์ลุลค็อยริวัลอาซัร บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่ดี บุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่ถ่ายทอดในเรื่องราวของศาสนามาถึงยุคสมัยของพวกเราว่าอะห์ลุลฟิกฮิวันนะซรเป็นบุคคลผู้ที่มีความเข้าใจ เป็นบุคคลผู้ที่สามารถพิจารณาในสิ่งที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย ลายุซการูนะอิลลาบิลญะมีล หลักการของพวกเราคือว่าเราจะไม่พูดถึงพวกเขาเว้นแต่ด้วยกับสิ่งที่ดี จะต้องให้เกียรติจะต้องกล่าวว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาแก่พวกเขา ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้กับพวกเขาถ้าหากพวกเขาทำในสิ่งที่ผิดขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกฐานะของพวกเขา ลายะ ลายุซการูนะอิลลาบิลญะมีลหลักการคือว่าจะต้องพูดถึงพวกเขาด้วยกับคำพูดที่ดี แม้แต่บรรดาครูบาอาจารย์ของพวกเราด้วยเช่นเดียวกัน คนที่สอนกุรอานให้กับเรา คนที่สอนเรื่องของการละหมาดให้กับเราบรรดาครูฟัรดูอีนนะครับที่สอนเรื่องราวของศาสนาให้กับเราจะต้อง ขอบคุณจะต้องพูดถึงเขาด้วยกับคำพูดที่ดี วะมันซะกะรอฮุมบิซูอินและใครก็ตามที่พูดถึงบรรดาผู้รู้บรรดาอุลามะด้วยกับคำพูดที่ไม่เหมาะสม ฟะฮุวะอาลากอยริสซะบีน บุคคลเหล่านี้ไม่ใช่บุคคลผู้ที่อยู่ในแนวทางของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เพราะท่านอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวนะครับว่าลูฮูมุลอุลามะ เลือดเนื้อของบรรดาผู้รู้นั้นคำว่าเลือดเนื้อของผู้รู้คืออะไรคือการที่เราไปด่าว่าการที่เราไปกล่าวหาการที่เราไปดูถูกการที่เราไปประณามต่อบรรดาผู้รู้นั้นมัสมูมะ อาบด้วยยาพิษ เลือดเนื้อของบรรดาผู้รู้บรรดาอุลามะนั้นถูกอาบไว้ด้วยกับยาพิษ มันชัมมะฮามาริต ใครก็ตามที่ไปดมกลิ่นมัน เขาก็จะป่วย วะมันอากาลาฮามาต ใครก็ตามที่ไปกินเลือดเนื้อของบรรดาผู้รู้เนี่ย มาต ตาย เพราะนั้น นี่คือคำสอนของศาสนา นี่คือคำสอนของอิสลามนี่คือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการที่เราจะต้องให้เกียรติต่อบรรดาผู้อาวุโสและบรรดาผู้รู้ครูบาอาจารย์ของเรานะครับ แต่เราจะไม่เกินเลย